จะเป็นยังไงเมื่อเอเลี่ยนต่างดาวอยากจะรู้ว่ามนุษย์คิดยังไงกับพวกเขาเลยคิดแผนที่จะสอดส่องพฤติกรรมของมนุษย์ทุกคนเพื่อเป็นข้อยืนยันว่ามนุษย์นั้นเกลียดหรือรักเอเลี่ยนอย่างพวกเขาแต่ทว่ามันกลับเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นบอกเลยว่ากาวมาแบบเต็มถังอย่างแน่นอนเรื่องราวจะเป็นยังไงไปหาคำตอบกันได้ใน Solar Opposites อี พี ที่สองครับ และก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ให้ถึง สามพัน ไลค์ด้วยนะครับโดยใน Solar Opposites อี พี ที่สองเนี้ยเราจะเริ่มรู้จักตัวละครหลักๆมากขึ้นเนื้อหาก็จะเริ่มมีความกาวแบบเข้มข้นขึ้นเช่นกันโดย อี พี นี้จะมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคนกับเอเลี่ยนคนคิดยังไงกับเอเลี่ยนและเอเลี่ยนคิดยังไงกับคนบ้างอะไรประมาณนี้แหละครับเอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วกดไลค์คนละหนึ่งครั้งแล้วเราไปลุยกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่เช้าวันหนึ่งมีใบประกาศจากนิติหมู่บ้านมาแปะที่ประตูของเอเลี่ยนในใบประกาศนั้นมีกฎระเบียบหลายข้อมากๆที่ถูกปรับเปลี่ยนไปซึ่งหนึ่งในนั้นมันคือการให้พวกเขาทาสียานอวกาศให้กลมกลืนกับบ้านซะไม่งั้นจะถือว่าจอดยานพาหนะเลยพื้นที่ออกมาและถ้าไม่แก้ไขเรื่องนี้พวกเขาจะถูกไล่ออกจากหมู่บ้านจนคอโวรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมกับพวกเขาอย่างที่รู้ๆกันจาก อี พี แรกนั่นแหละครับว่าคอโวมันเกลียดการถูกบังคับจากกฎโง่ๆของพวกมนุษย์มากเขาไม่พอใจที่นิติหมู่บ้านปฏิบัติกับพวกเขาต่างจากคนทั่วไปนั่นก็เลยทำให้คอโวมั่นใจว่าผู้คนละแวกเนี้ยเกลียดเอเลี่ยนมากๆแน่นอนแต่เทอรี่ก็แน่ใจว่านั่นน่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงเพราะเขาเป็นมิตรกับมนุษย์และทุกคนก็รักเขาดีแต่คอโวก็ยังยืนยันเสียงแข็งว่าเทอรี่แค่มโนไปเองมนุษย์มันเกลียดพวกเราต่างหากและเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเทอรี่นั้นโลกสวยเกินไปคอโวจึงคิดแผนที่จะใช้ nanobot หุ่นยนต์ขนาดซุปเปอร์จิ๋วใส่ไปในท่อระบายน้ำของหมู่บ้านและให้คนในหมู่บ้านดื่ม nanobot นั้นเข้าไปแบบไม่รู้ตัวเพื่อเป็นการเก็บข้อมูลจากเหล่ามนุษย์แล้วเรามาดูกันว่าจริงๆแล้วมนุษย์นั้นรักหรือเกลียดเอเลี่ยนอย่างพวกเรากันแน่ส่วนทางด้านยามยูแลกและเจสซี่นั้นก็ยังคงมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์เช่นกันยามยูแลกยังคงเก็บมนุษย์ย่อส่วนมาสะสมไว้ในกำแพงห้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งทางด้านเจสซี่เองไม่อยากให้เขาทำแบบนั้นสักเท่าไหร่เธอต้องการให้ยามยูแลกได้เห็นว่าจริงๆแล้วมนุษย์นั้นเป็นมิตรกว่าที่เขาคิดเธอก็เลยแอบเอาปืนย่อส่วนไปซ่อนและคิดแผนฝังไมโครชิปในสมองของคนที่ไม่ชอบขี้หน้ายามยูแลกเพื่อใช้รีโมทควบคุมให้พวกเขาทำดีต่อหน้ายามยูแลกเพื่อตัดไฟแต่ต้นลมไม่ให้มนุษย์ไปบูลลี่เขานั่นเองจากนั้นเธอก็เลยชวนยามยูแลกไปพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วมนุษย์ไม่ได้แย่อย่างที่คิดโดยเธอแอบพกเอารีโมทควบคุมไมโครชิปติดตัวไปด้วยตัดภาพมาที่คอโวและเทอรี่ที่บุกไปยังศูนย์บำบัดน้ำเสียเหมือนกับในหนัง Mission Impossible เพื่อมาปล่อย nanobot ลงน้ำคอโวตั้งใจที่จะทำให้คนในหมู่บ้านดื่มน้ำที่มี nanobot เข้าสู่ร่างกายและเก็บข้อมูลของทุกคนทางฉี่คือเรียกว่าล้ำมากเก็บข้อมูลทางฉี่กันเลยทีเดียวจากนั้นทุกคนในหมู่บ้านก็ได้บริโภคน้ำที่ปนเปื้อน nanobot เข้าไปจริงๆเมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็เข้าไปเก็บ nanobot มาตรวจ ในเวลาเดียวกันที่ศูนย์นันทนาการหมู่บ้านมีติดป้ายการเลือกตั้งประธานนิติหมู่บ้านคนใหม่พอดีระหว่างที่คอโวกับเทอรี่ออกไปเก็บ nanobot นั้นปู่ป้าก็แอบออกไปข้างนอกแล้วแสดงพฤติกรรมแปลกๆเช่นฆ่านกอีกาและแอบเข้าบ้านคนอื่นเพื่อเอามีดแทงขาให้มีเลือดติดมากับมีดและนำมาใส่เครื่องควอนตัมเพื่อทำขาเทียมและเอาขาเทียมนั่นไปใช้เตะตู้ขายขนมอัตโนมัติแล้วเอาขนมมากินคือถึงแม้ว่าขนมน่าจะทำให้ปูป้าป่วยและเพี้ยนไปแต่มันก็ยังดันทุลังหากินอยู่นั่นแหละแต่กลับมาที่ทางด้านของคอโวกับเทอรี่หลังจากตรวจข้อมูลใน nanobot เรียบร้อยพวกเขาก็พบว่าคนส่วนใหญ่นั้นไม่ชอบเทอรี่กับคอโวจริงๆเทอรี่ก็เลยคิดแผนเรียกคะแนนนิยมขึ้นมาทางด้านคอโวที่ no สน no care เพราะเขาก็ไม่ได้อยากเป็นที่รักของพวกมนุษย์อยู่แล้วแต่เขาก็แอบคิดว่าถ้าคนในหมู่บ้านเกลียดพวกเขาอยู่แบบนี้นะการซ่อมยานให้เสร็จก็คงจะมีอุปสรรคอย่างแน่นอนดังนั้นเขาจึงทำตามแผนของเทอรี่จนกระทั่งเวลาผ่านไปเมื่อเช็คข้อมูลใน nanobot อีกครั้งคราวนี้ผู้คนในหมู่บ้านกลับมาชอบพวกเขามากขึ้นคอโวและเทอรี่ดีใจมากๆที่สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ถึงขั้นจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านและให้ผู้คนมาสังสรรค์เฮฮากันเลยทีเดียวโดยในงานปาร์ตี้นั้นชายผมหยิกคนหนึ่งได้เดินมาคุยกับเทอรี่แล้วบอกเขาว่าเขาอ่ะควรไปสมัครเป็นประธานนิติคนใหม่นะและเขี่ยรูทหญิงแก่ที่เป็นประธานคนปัจจุบันออกไปสักทีเถอะเทอรี่ดีใจมากๆก็เลยรีบไปชวนคอโวทันทีคอโวคิดว่าถ้าเขาได้เป็นประธานนิตินะนั่นก็หมายถึงเขาสามารถเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบบ้าบอของหมู่บ้านได้และกำหนดให้มันเป็นแบบที่ควรจะเป็นและเมื่อนั้นเขาจะได้ทำอะไรก็ได้ตามใจชอบนั่นเองแต่เทอรี่ได้เตือนคอโวถึงเรื่องคู่แข่งคนสำคัญนั่นก็คือหญิงแก่ที่ชื่อว่ารูทแต่เมื่อเช็คข้อมูลของรูทจาก nanobot แล้วปรากฏว่ากลับไม่มีข้อมูลของเจรูทนี่เลยเทอรี่เลยคิดว่าเป็นเพราะคนแก่ส่วนใหญ่น่าจะชอบดื่มแต่โค้กและคงไม่อาบน้ำนั่นแหละมั้งเออมันใช่เหรอวะและเมื่อไม่มีข้อมูลคู่แข่งแบบนี้คอโวจึงพาเทอรี่ขับรถไปสอดแนมรูทที่หน้าบ้านของเธอเลยแต่เมื่อไปถึงก็พบว่ารูทนั้นก็เป็นแค่ยายแก่ที่นั่งโง่ๆบนเก้าอี้โยกหน้าบ้านและดูไม่มีพิษสงอะไรเลยแม้แต่น้อยแต่เทอรี่กลับคิดว่ายายแก่รูทนี่แหละต้องแอบร้ายลึกอย่างแน่นอนคอโวจึงรีบกลับบ้านเพื่ออัปเกรด nanobot ให้ใหญ่ขึ้นจะได้เก็บข้อมูลทุกคนได้มากขึ้นเพื่อให้เขาไม่พลาดตำแหน่งประธานนิติคนใหม่นั่นเองตัดกลับมาที่ทางด้านเจสซี่ที่พายามยูแลกไปพิสูจน์เรื่องมนุษย์ว่าพวกเขาไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เขาคิดโดยคนแรกคือครูพละที่ชอบทานข้าวคนเดียวทันทีที่ครูเห็นพวกเขาก็เอ่ยปากไล่ทันทีแต่เจสซี่ก็แอบกดรีโมทควบคุมทำให้อยู่ๆครูพละก็หันมาคุยดีด้วยซะงั้นแถมยังบอกว่าจะให้คะแนนพิเศษกับพวกเขาอีกด้วยซึ่งมันดูผิดวิสัยมากๆทำให้ยามยูแลกยังไม่ค่อยแน่ใจเพราะครูพละก็เป็นแค่ชายตัวคนเดียวอาจจะเปลี่ยนใจพูดจาดีก็ได้แต่พวกกลุ่มนักเล่นเซิร์ฟอาจจะไม่ใช่พวกนี้มันต่างออกไปไอ้พวกเนี้ยมันชอบบูลลี่พวกเรามากๆเจสซี่ก็แอบยิ้มมุมปากแล้วบอกยามยูแลกว่าไม่แน่หรอกนะวันนี้พวกเขาอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้เพราะเธอรู้อยู่แล้วว่าคนพวกนี้ถูกฝังไมโครชิปไว้เช่นกัน เมื่อยามยูแลกไปหากลุ่มนักเล่นเซิร์ฟที่ชายหาดเขาก็งงว่าทำไมไอ้พวกนี้มันถึงยอมคุยดีด้วยวะเนี่ยนั่นทำให้ยามยูแลกเริ่มรู้สึกดีกับมนุษย์ขึ้นมาบ้างเขาจึงชวนเจสซี่ไปพิสูจน์อีกทีหนึ่งเจสซี่เดาว่าคงจะเป็นเด็กๆในร้านเกมนั่นแหละสิแต่ที่ไหนได้ยามยูแลกกลับพาเจสซี่ไปที่บาร์แห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยแก๊งนีโอนาซีกลุ่มหัวรุนแรงป่าเถื่อนทำเอาเจสซี่ถึงกับหน้าเสียไปเลยเพราะเธอไม่รู้จักกลุ่มคนพวกนี้มาก่อนแล้วก็ไม่ได้ฝังไมโครชิปไว้ซะด้วยเวรแล้วจะมาโป๊แตกแบบนี้ไม่ได้นะตัดกลับมาที่ทางด้านคอโวกับเทอรี่อีกครั้งหลังจากอัปเกรด nanobot เสร็จพวกเขาก็รู้ข้อมูลคนในหมู่บ้านแบบลึกมากขึ้นและมั่นใจว่าตำแหน่งประธานนิติคนใหม่เนี่ยมันจะไม่หนีไปไหนอย่างแน่นอนพวกเขาจะกลายมาเป็นประธานนิติคนใหม่แบบสง่าผ่าเผยแต่หารู้ไหมว่า nanobot ที่อัปเกรดมากไปนั้นมันได้กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วในคืนวันหาเสียงเทอรี่และคอโวได้ขึ้นกล่าวปราศัยโดยบอกทุกคนที่นั่งฟังอยู่ว่าหากโหวตให้พวกเขาอะนะทุกคนจะมีอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ความเร็วสูงไว้ใช้งานซึ่งทุกคนก็ดูจะสนใจมากๆจนกระทั่งนาโนบอทแมนได้โผล่เข้ามาในห้องประชุมและพูดว่าเป็นเขาต่างหากที่รู้จักทุกคนดีที่สุดถ้าทุกคนโหวตให้เขาเขาจะเป็นคนแก้ปัญหาทุกอย่างให้เองนาโนบอทแมนรู้ว่าชายคนหนึ่งมีปัญหาเครื่องตัดหญ้าพังและไม่มีอะไหล่ซ่อมเขาจึงก๊อปอะไหล่สามมิติออกมาให้ชายคนนั้นและยังช่วยให้หญิงตาบอดได้มองเห็นอีกด้วยทำเอาทุกคนที่นั่งฟังอยู่เริ่มจะสนใจและปรบมือให้กับนาโนบอทแมนแทนแบบนี้พี่คอโวของเราก็ของขึ้นสิครับที่เห็นนาโนบอทแมนมาแย่งคะแนนนิยมต่อหน้าต่อตาก็เลยเผยโป๊ให้ทุกคนรู้ว่านาโนบอทแมนนั้นรู้ข้อมูลของทุกคนเพราะคอยสอดแนมจากฉี่มาตลอดใช่ครับฉี่นี่แหละและด้วยความอัจฉริยะของนาโนบอทแมนนะครับเขาก็ยอมรับกับทุกคนและบอกไปว่าคอโวเป็นคนสร้างเขาขึ้นมาและก็เป็นคอโวคนดีคนเดิมคนนี้นี่แหละที่เป็นคนคิดแผนให้ทุกคนดื่มน้ำปนเปื้อนนาโนบอทเพื่อจะได้สอดส่องพวกเขานั่นเองจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เริ่มถกเถียงว่าใครกันแน่ที่รู้เรื่องของคนในหมู่บ้านแบบลึกซึ้งกว่ากันจนต่างฝ่ายก็ต่างหลุดปากพูดเรื่องลับๆของคนในหมู่บ้านออกมาทั้งเรื่องชายที่ชอบมีเซ็กส์กับตุ๊กตายางหญิงที่แอบฆาตกรรมแม่บ้านชายที่วางยาเมียเพื่อเอาเงินประกันครูที่สอนหนังสือขณะใช้ไคซันหญิงที่แอบเป็นชู้กับเพื่อนบ้านและเรื่องอุบาทอุบาทอีกมากมายเรียกว่าเละเทะและชิบหายกันไปหมดจนทำให้ในที่ประชุมนั้นเกิดความโกลาหลขึ้นผู้คนเริ่มทะเลาะวิวาทกันอย่างบ้าคลั่งแล้วภาพก็ตัดมาที่บาร์ของพวกนีโอนาซียามยูแลกดึงเจสซี่ขึ้นไปบนเวทีเพื่อให้เธอร้องเพลงแห่งสันติภาพแต่ทันทีที่วงดนตรีฟังร็อกถูกขัดจังหวะผู้คนที่อยู่ในบาร์เกิดคลั่งและขว้างปาข้าวของใส่เจสซี่และยามยูแลกทันทีจนทั้งคู่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปหลบในห้องเก็บของจากนั้นเจสซี่ก็สารภาพกับยามยูแลกว่าเธอขอโทษที่โกหกนะความจริงแล้วอ่ะเธอแอบฝังไมโครชิปเพื่อบังคับให้คนพวกนั้นพูดจาดีและไม่บูลลี่เธออีกต่อไปแต่พวกหัวรุนแรงในบาร์เนี้ยมันอยู่นอกแผนของเขาวันนี้เธอได้รู้แล้วว่ามนุษย์บางคนก็นิสัยแย่และไม่น่าคบจริงๆพวกเขาถูกคนในบาร์ลากออกมาทำร้ายแต่ปรากฏว่าชุดที่ยามยูแลกใส่นั้นมีกลไกตอบโต้อัตโนมัติทำให้พวกนั้นถูกอาวุธจากชุดทั้งแทงทั้งจวกกระชากไส้เรียกว่าตายเกลื่อนแบบสิบแปดบวกสุดๆช็อตนี้บอกเลยว่ารุนแรงมากแม่ ขณะเดียวกันห้องประชุมที่ผู้คนกำลังตะลุมบอนอยู่นั้นยายแก่รูทก็ลุกขึ้นมาพูดใส่ไมค์ว่าหุบปากแล้วฟังทางนี้ถ้าอยากได้ความสงบสุขกลับมาเหมือนเดิมก็แค่เลือกเธอเป็นประธานนิติซะอย่าไปเลือกไอ้พวกต่างดาวอัปลักษณ์พวกนั้นคำพูดของรูทนั้นทำให้ผู้คนหันมาเชียร์เธออย่างคับคั่งเรียกว่าเอเลี่ยนที่ว่าแน่ก็แพ้ยายแก่ที่ดื่มโค้กเท่านั้นแหละครับทำให้เหล่าเอเลี่ยนแพ้การเลือกตั้งไปอย่างราบคาบเมื่อการโหวตจบลงทั้งสามคนก็กลับมาปรับความเข้าใจกันที่บ้านคอโวเข้าใจแล้วว่ายังไงซะมนุษย์มันก็ต้องเข้าข้างมนุษย์อยู่แล้วส่วนเอเลี่ยนก็คงเข้าได้กับพวกไซไฟเหมือนกันเท่านั้นแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปส่วนนาโนบอทแมนก็หนีไปอยู่ข้างนอกอย่างอิสระเป็นอันจบ part ของการเลือกตั้งและเป็นการตัดสินว่ามนุษย์ก็คือมนุษย์เอเลี่ยนก็คือเอเลี่ยนประมาณนั้นนั่นแหละครับขณะที่ทางด้านเจสซี่กับยายูแลกที่หนีตายจากบาร์นั่นมาได้ก็มานั่งพักที่ร้านเบอร์เกอร์เจสซี่ไม่เคยนึกเลยว่ามนุษย์นั้นจะน่ากลัวถึงขั้นพยายามฆ่าพวกเขาส่วนยามยูแลกก็สัญญาว่าเขาจะระวังในการเลือกคนที่จะย่อส่วนมากขึ้นแต่ทันทีที่เขาเห็นชายเสื้อแดงเขาก็ใช้ปืนยิงย่อส่วนทันทีเพราะเขายังไม่มีคนใส่เสื้อแดงในคอลเลกชันนั่นเองนี่มันอะไรวะเนี่ยก่อน อี พี นี้จะจบลงในฉากสุดท้ายมันเป็นฉากห้องนอนของเจสซี่กับยามยูแลกยามยูแลกเอาคนย่อส่วนจำนวนหนึ่งมาใส่เพิ่มในกำแพงรวมถึงชายเสื้อแดงที่เพิ่งได้มาจากร้านเบอร์เกอร์ด้วยทันทีที่คนกลุ่มนั้นเข้ามาในกำแพงพวกเขาก็พบว่าที่นั่นมันเปรียบเสมือนอาณาจักรใหม่ของมนุษย์ย่อส่วนมีกลุ่มคนที่อยู่ก่อนหน้านั้นและไม่ค่อยจะเป็นมิตรเท่าไหร่ต่างคนก็ต้องต่างอยู่และต้องฆ่าคนอื่นเพื่อเอาชีวิตรอดอยู่เสมอไอ้พวกคนที่เข้ามาใหม่ๆก็มักจะถูกลอบฆ่าเพราะว่าไม่รู้ทางหนีทีไล่รวมถึงชายเสื้อแดงก็เกือบจะโดนฆ่าเหมือนกันแต่ทว่ากลับมีชายสวมเสื้อคลุมมาช่วยเขาเอาไว้แล้วเตือนเขาว่าจะมีกลุ่มคนมาปะทะกันถ้านายไม่อยากโดนลูกหลงก็ควรหนีไปที่อื่นนะแล้วเรื่องราวใน อี พี ที่สองก็จบลงที่ดินแดนของคนย่อส่วนในช่องกำแพงที่ถูกทิ้งไว้ให้เป็นปริศนาให้ติดตามกันในตอนต่อไปนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ อี พี นี้เรียกว่า what the f สุดๆทุกอย่างมันเหนือความคาดหมายและคาดเดาอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมครับบอกเลยว่ายอมใจพี่จัสตินกับทีมงานคนสร้างริกกับมอร์ตี้จริงๆนะพี่แกคิดได้ไงวะเนี่ยและก็เหมือนเดิมนะทุกคนถ้าทุกคนชอบให้เราเล่าเรื่อง Solar Opposites ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สามพัน ไลค์ด้วยนะครับและถ้าอยาก donate ก็ทำได้ตามช่องทางด้านล่างเหมือนทุกครั้งเลยนะครับขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันตอนต่อไปนะครับ